สวนสาธารณะของเทศบาลตำบลหนองบัวระเหว ถือเป็นสวนสาธารณะที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งกับประชาชนในเขตเทศบาล เพราะไม่เพียงแต่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมนันทนาการต่างๆ การออกกำลังกาย ทำให้เกิดการรวมกลุ่มทางสังคม และการพบปะสังสรรค์ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวและชุมชน สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เป็นสวนสาธารณะที่มีเนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน 43.2 ตารางวา จุดเด่นของที่นี่อยู่ที่บึงหนองบัวระเหวอันกว้างใหญ่ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด หรือแค่จะมากินลมชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกดิน สุดแสนโรแมนติกก็ได้ไม่ว่ากัน นอกจากนั้นยังมีเส้นทาง วิ่ง เดิน ปั่นจักรยาน โดยมีระยะทางหนึ่งรอบอยู่ที่ 7 กิโลเมตร ก่อนที่จะมาเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติอย่างทุกวันนี้ แรกเริ่มเดิมที เคยเป็นสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จนกระทั่งพุทธศักราช 2562 ได้มีการพัฒนาเพิ่มเติมขยายพื้นที่สวนสาธารณะ เพื่อเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 โดยเทศบาลตำบลหนองบัวระเหว ได้มีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน เช่น สร้างความร่มรื่น มาตรฐานด้านความสะอาดและความปลอดภัย ให้แก่ประชาชนผู้ใช้บริการ จึงส่งผลให้สามารถรองรับและให้บริการแก่ประชาชนได้ทุกเพศทุกวัย สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เป็นสถานที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน มีความสะดวกสบายในการเข้าถึง โดยประชาชนสามารถเดินทางเข้าถึงได้ด้วยการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล รถจักรยานยนต์ จักรยาน และเดินเท้า และสำหรับใครที่ชอบเดินเล่นชิลๆ หามุมถ่ายรูปต่างๆ ต้องห้ามพลาดสะพานไม้ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าขรัว ซึ่งอยู่บริเวณริมบึงหนองบัวระเหว ทอดยาวไป 60 เมตร ซึ่งเป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยที่สุดมุมหนึ่ง เมื่อเรายืนอยู่ที่ขรัวนี้ โดยรอบจะเป็นบึงน้ำกว้างใหญ่ที่ใสสะอาด ฉากหลังมองเห็นวัดเขาตาเงาะอุดมพร ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพนับถือของชาวตำบลหนองบัวระเหว จึงเป็นที่มาของคำว่า ขรัวสวยน้ำใส ริมถนนรอบบึงมีต้นไม้หลากสี เช่น ต้นชมพูพันทิพย์ ต้นทองอุไร ต้นหางนกยูง ซึ่งออกดอกสลับสับเปลี่ยนไปตามช่วงฤดูกาล บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร และรักษาสมดุลตามธรรมชาติ ในช่วงวันสำคัญต่างๆ เทศบาลตำบลหนองบัวระเหว พร้อมด้วยภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน จะร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ไม่ว่าจะเป็นปลานานาชนิด รวมถึงกุ้งกล้ามกราม ซึ่งนอกจากเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้ว เรายังได้เห็นการทำมาหากินแบบดั้งเดิมของชาวบ้าน เช่น การยกยอ การหว่านแห เทศบาลตำบลหนองบัวระเหวยังคงมุ่งมั่น และยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ในการเดินหน้าเพิ่มพื้นที่สีเขียวต่อไป ทั้งพัฒนาพื้นที่เดิม ควบคู่ไปกับการสร้างพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่ ในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวระเหว ภายใต้ความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้มีสวนสาธารณะ หรือพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างเต็มที่ เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืน เทศบาลตำบลหนองบัวระเหว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หนองบัวระเหว เมืองสามดี คนดี รายได้ดี สุขภาพดี มาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเสริมสร้างพลังกับหนองบัวระเหว เมืองแห่งความสุข